สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว UID ผมนะครับ ราคา 103 บาทนะครับผม มาเรารีวิวตรงชื่อนะครับ ซึ่ง UID ของผมนะครับ ชื่อในเกม barbie.op นะครับผม เลเวล 44 นะครับผมอยู่ rank Platinum 3นะครับ ของ 4v4 ก็อยู่ rank Diamond 2นะครับผม นะครับมา เรามาเริ่ม เข้าสู่ ชุด หัวก็อันนี้ครับ หัวก็มี 39 ใบถือว่าน้อย นะครับผมนี่ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม หน้ากากก็ 24 ใบหน้า 24อันนะครับถือว่าน้อยพอสมควรนะครับ ดวงตาก็ 6 นี่ก็ถือว่าน้อยนะครับผม ชุด ก็ 52 ชุด ถือก็น้อยความพอสมควร นะครับผม กางเกงก็ 39 ตัวนะครับนี่ครับ รองเท้าก็ 38 ใบนะครับผมอันนี้ คู่เติมนะครับผม นี่ก็คู่เติมนะครับผม รีวิวคอลเลกชันนะครับ กระเป๋าอันนี้ผมก็เติมนะครับผม อันนี้ผมได้มาฟรีนะครับฟรี อันนี้ผมได้มาจากไฮเปอร์ปุ๊ก อันนี้ผมเติมนะครับผม อันนี้แผ่นเสียง ท่าทางนะครับผมเมื่อก่อนผมจะมีปักธง ใช่ไหมครับผม ถ้าเปิดตัว นะครับผมท่านี้ผมใช้ประจำตลอด โอเคนะไม่มีอะไรนะครับ โปรไฟล์ก็มี75 บาท75รูปนะครับผมมาเนี่ยอันนี้37รูปนะครับผม เนี่ยอันนี้3รูปนะครับผม พานะมีนี่2อันนี้1 skin ครับ1 skin ไม่มี skin นะนี่ skin นะครับ skin นะครับผม อันนี้อันอื่นอันนี้ขอเรามาดูอย่างอื่นที่ผม เคยเติมนะครับผม มาดูที่ห้องแลบนะครับ ไปที่เชนนะครับผม อันนี้ ผมไม่เคยเติมอันนี้ ดูอันนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเติมอันนี้เหมือนกัน เรามาดูตรง Hyperbook หน้านี้ Hyperbook มี1อันนะครับผม ฮิปยู เนี่ย ที่ผมพูดไปนะครับ รหัสอันนี้นะครับผมเป็นคน
We all deserve the truth.
ปั้นมาเองนะครับ รหัสผมส่วนรหัสเก่าผมมาที่ผมเคยเติมไปอะ มันโทรศัพท์ก็พังผมร้องไห้หนักมาก พอมาถึงรหัสเนี่ยผมเล่นจนกว่าจนถึงทุกวันเนี่ย ผมปั้นใหม่ตั้งแต่ปีนี้ ปีนี้เลยที่ผมปั้นใหม่ได้ เพราะผมช่วยแม่ผมทำงานครับ มีแต่คนบอกว่าอยากได้ของแบบผมบ้าง ก็อย่าลืมช่วยแม่คุณทำงานนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจ อาชีพเสริม อาชีพหลักไม่ต้องไปทำนะครับอย่างโดยเฉพาะทำงานที่บริษัท แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับทำงานเป็นคนสวนอะไรอย่างนี้ก็ดีกว่านะครับ ผมก็ ลองดูที่สัตว์เลี้ยงนะครับ มา เนี่ยสัตว์เลี้ยงมีแค่นี้นะครับผมเลเวล4หมดเลยเลเวลตันหมดเลยนะครับ ผมเป็นคนเก็บอาหารหมาหมดเลย เลเวลตันหมดเลยครับ เรามาดูที่ตัวละครนะครับ
Can I trust you on this?
อันนี้นะครับ ผมลองดู
If they think
Tá sentindo a energia?
I didn't choose. I know, I know.
Let's get this party. Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau.
อันนี้ นะครับ
จะเป็นที่หนึ่ง
Some people are
อันนี้ก็เลเวล6นะครับ
You have to score your.
Anyone got a clue?
Can you feel the burn?
อันนี้เลเวล1
Coming.
อันนี้ เลเวล2
Sometimes you need.
Let's get to work.
Everyone else is
The best.
More deep fried goodies, please.
อันนี้เลเวล7
But don't tell.
When you're in need,
นะครับ
Let's warm up.
Protect those you love.
Let me heal you.
Kindness and restraint.
I'm the.
Adapting to change is the
Don't believe Shiro.
Chase me.
Guarding.
Death is just another learning experience. I can uh-huh. Spin a beat.
I am.
I
Look, la la la. Let's go.
โอเคนะครับผมก็ ตัวละครก็มี แค่นี้แหละที่ผมใช้มานะครับ แต่มีบางตัวที่ผม
Can I trust you on?
ไม่เคยใช้เลยนะครับผม
We all deserve.
สั้นนะครับผมเคยขึ้น แรงบ้างนะครับ ซีซั่นนี้นะครับ ของ CVC ผมอยู่ที่Diamond 2นะครับก็Diamond 3ซีซั่นที่ผ่านมาผมอยู่ rank Rank Plat Gold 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 Silver นะครับผม ส่วนของหมวด rank จัดอันดับนะครับผม อันนี้ของปีนี้นะครับ อันนี้ rank Gold อันนี้ rank Diamond อันนี้ rank เพชร rank Plat นะครับผม ส่วนซีซั่นที่ผ่านมาก็อันนี้ Diamond นะครับ ตอนที่ผมเล่นแรกๆของรหัสนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ ส่วนที่เหลือผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ซึ่งผมรู้ว่าทุกคนเบื่อนะครับผม มาดู clan ของผมนะครับ ที่สำคัญคือ clan ของผม ที่สำคัญ clan ของผมนะครับ clan เนี่ยผมรักเหมือนพี่น้องนะครับ ผมรักมาก ผมไม่กล้าออกไปอยู่ clan อื่นเลย clan เนี่ยผมรักเป็นพี่น้องไม่เคยออกจาก clan นี้เลยนะครับผม มานะครับ เรามาดูนะครับ โอเคนี้ผมก็รีวิวรหัสแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
We all deserve the truth.